ข้าวหมูแดงหมูกรอบ สูตรดั้งเดิมนครปฐม ร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวขายด้วยค่ะ ร้านอยู่ ถ้ามา จากตลาดศรีราชาร้านจะอยู่ขวามือใกล้ๆกับธนาคารกรุงไทยเดิมค่ะ อันนี้จะมีเป็นกะเพราหมูกรอบด้วย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย อันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างใน ร้านจะนั่งสบายๆค่ะ แดงกรอบโภชนา ก๋วยเตี๋ยวเรือ น้า อะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้าโหนเหรอ น้าหด อ๋อโหด ค่ะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ7 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นหยุดวันพุธใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ